Hi สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วในวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า นะคะ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ สอง แล้วนะคะ อ่ะวันนี้เราก็จะมาเรียนกันต่อในเรื่องของ verb to be ค่ะ เรียนอะไรบ้างล่ะ เราก็จะรู้ว่า verb to be คืออะไร verb to be มีอะไรบ้าง แล้วก็หลักการใช้ verb to be ค่ะ ดูอันแรกเลย verb to be คืออะไร ไอ้เจ้า verb to be เนี่ยนะคะ ก็คือคำกริยาที่ชื่อว่า be ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีคำว่า to นำหน้า ตัวอย่างเช่น to be to do to have เป็นต้นค่ะ คำว่า be เป็นคำรากศัพท์ หรือว่าเป็นคำศัพท์เดิมๆที่ยังไม่ได้แต่งเติมอะไรเลย ความหมายของเขาก็จะแปลว่าเป็น อยู่ คือ แต่บางกรณีก็ไม่ต้องแปลนะคะ ตัวอย่าง I want to be a doctor. I want to be a doctor. ฉันต้องการที่จะเป็นหมอ อีกประโยคนึง I don't want to be alone. I don't want to be alone. ฉันไม่ต้องการที่จะอยู่คนเดียว Verb to be มีอะไรบ้างล่ะ Verb to be นะคะ สามารถแปลงร่างออกเป็นได้ เจ็ด คำด้วยกันนะคะ ก็คือ be is am are was were และ been ค่ะ คำแปลของ verb to be นะคะ ถ้าหลัง verb to be เป็นคำคุณศัพท์ไม่ต้องแปลใดๆทั้งสิ้น หรือว่าหลัง verb to be เป็นคำนามทั่วไปก็จะแปลว่าเป็นหรือคือ อันสุดท้ายถ้าหลัง verb to be เป็นสถานที่ก็จะแปลว่าอยู่ค่ะ หลักในการใช้ verb to be ค่ะ เริ่มจากการใช้ be ค่ะ เจ้า be เนี่ย เราจะตามหลัง to และกริยาช่วยนะคะ ตัวอย่าง It can be a cat. It can be a cat. มันอาจจะเป็นแมวก็ได้ อีกประโยคนึง I want to be here with you. I want to be here with you. ฉันต้องการที่จะอยู่ที่นี่กับคุณ หรือว่าประโยคที่สาม Everything will be alright. Don't worry. Everything will be alright. Don't worry. ทุกอย่างจะดี หรือว่าทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดี อย่ากังวลเลย ประโยคสุดท้าย She will be free tomorrow. She will be free tomorrow. หล่อนจะว่างพรุ่งนี้ การใช้ is am และ are นะคะ verb to be สามตัวนี้เราจะใช้กันใน present simple tense และ present continuous tense ค่ะ แต่ว่ามีข้อแม้นะ สามคำนี้เราจะต้องใช้ให้สอดคล้องกับประธานของประโยคด้วย อย่างเช่น am เราจะใช้ am คู่กับ I เสมอ ยกตัวอย่าง I am a man I am a man ฉันเป็นผู้ชาย คำต่อมา verb to be ตัวที่สอง is เราจะใช้ is กับประธานที่เป็นเอกพจน์ คือ he she it a cat เป็นต้น ตัวอย่างนะคะ It is a cat. It is a cat. มันคือแมวตัวหนึ่ง หรือว่า he is tall. He is tall. เขาตัวสูง สังเกตนะคะในที่นี้ is จะไม่ต้องแปล เพราะว่าข้างหลัง is นั้นคือคำคุณศัพท์ค่ะ ตัวที่สามนะคะ are are เราก็จะใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์นะคะ ก็ได้แก่ you we they cats แมวหลายตัว ตัวอย่างค่ะ You are in the room. You are in the room. คุณอยู่ในห้อง หรืออีกประโยคนึง We are from Thailand. We are from Thailand. พวกเรามาจากประเทศไทย ต่อมาการใช้ was และ were ค่ะ was กับ were ก็จะแปลว่าเป็นอยู่คือ คล้ายๆกับ is am are แต่ว่าเป็นเรื่องราวที่อยู่ในอดีตไม่เกี่ยวกับปัจจุบันนะคะ โดย was จะใช้กับประธานเอกพจน์ I he she it a cat เนี่ยแมวตัวเดียว ตัวอย่าง I was a doctor. I was a doctor. ฉันน่ะเคยเป็นหมอ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วเห็นไหมมันเป็นเรื่องที่จบในอดีตไปแล้ว เคยเป็นในอดีต แต่ปัจจุบันไม่ได้เป็น หรือคำว่า were were เราจะใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์นะคะ ก็คือคำว่า you we they cats แมวหลายตัว ตัวอย่างที่ให้มา We were at school yesterday. We were at school yesterday. เมื่อวานเนี้ยพวกเราอยู่ที่โรงเรียน ต่อมา การใช้ been ค่ะ been ส่วนใหญ่จะเป็นกริยาช่วยไปประกอบกับ perfect tense จะไม่มีความหมายในตัวเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น I have been playing football for thirty minutes. I have been playing football for thirty minutes. ฉันเล่นฟุตบอลมา สามสิบ นาทีแล้ว หรือว่า I have been to Thailand. I have been to Thailand. ฉันไปประเทศไทยมาแล้ว หรืออีกประโยคนึงในรูปแบบของคำถาม Where have you been? Where have you been? คุณไปอยู่ที่ไหนมา โครงสร้างของประโยคนะคะ เราสามารถใช้ประโยคได้ทั้งหมด สาม แบบก็คือเราจะมีประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ และประโยคคำถามค่ะ มาดูประโยคบอกเล่า เราจะเอาประธาน I you we they he she it ขึ้นต้น แล้วจึงตามด้วย verb to be ค่ะ ทีนี้ประธานตัวไหนใช้กับ verb to be อะไร เรามาลองดูนะ อย่างเช่น I I ก็ใช้กับ am you ใช้กับ are we ใช้กับ are they ใช้กับ are ส่วน he she it อันนี้เป็นประธานเอกพจน์ เราจะใช้กับ is ค่ะ ประโยคปฏิเสธ เราก็จะใช้โครงสร้างเดียวกับประโยคบอกเล่าเลย แต่ว่าเราจะเอา not มาต่อท้าย verb to be ค่ะ ก็จะเป็น is not am not are not สุดท้ายประโยคคำถามค่ะ เราก็จะเอาไอ้เจ้า is am are เนี่ยมาขึ้นต้นประโยคแล้วจึงตามด้วย I you we they he she it จบประโยคใส่เครื่องหมายคำถามให้เรียบร้อยด้วยนะคะ อันนี้นะคะ เทสอันนี้ให้หนูลองคิดหาคำที่เป็น verb to be มาเติมโดยครูให้ประธานไว้แล้วทั้งหมด เจ็ด ตัวนะคะ หนูลองคิดดูซิว่ามันสมควรจะเอา verb to be ตัวไหนมาเติม อ่าทำได้ไหมคะ ทีนี้มาดูเฉลยนะคะ ตัวแรก I I ใช้กับ am I am happy we ใช้กับ are we are happy he is happy they are happy she is happy you are happy and it is happy นะคะอันนี้จะเป็นภาระงานของพวกหนูค่ะ คำสั่งที่ให้คือ fill in with the verb to be ให้หนูเติมคำที่เป็นพวก verb to be เนี่ยให้ถูกต้องนะคะในช่องว่าง มีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ ให้นักเรียนทุกคนลอกโจทย์และตอบลงไปในสมุดค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็เรียนจบไปแล้วอีกหนึ่งเรื่อง ในวันพรุ่งนี้เราจะเริ่มขึ้นต้นยูนิตที่หนึ่งในหนังสือกันนะคะ สวัสดีค่ะ